จะเอานี่ข่อยจะตายรถวะ
บ่จักเขาทำคอนเทนต์เนาะ
อ่า
บ่จักคอนเทนต์บ่คอนเทนต์บ่ได้มื่นตาเลยข่อยว่าบ่ให้ข่อยด่าสิไป
โอ้
ตาย
ซักนะมีหำทุกคนอยู่บ่
จักมีหำแล้วบ่มีหำแล้วข่อยฮู้คือกันเจ้าจะเอาเด้อล่ะวะสาวน้อยเขาจะเอาเลยข่อยตายรถล่ะวะตู้พายนี่ล่ะวะเจ้าอย่าเอาตู้พายเด้อ
เอาแล้ว อืม
จัก FC ผู้ใดเพราะ
ล่ะวะ
บ่
ว่าเพิ่นติดตามถูกช่องเนาะเฮาก็บ่รู้
อันมี
เอาผู้อื่นก็ใครอยู่ล่ะวะคะแนนเอาตู้พายกับตู้ก้อนน่ะ
FC ว่า สาวลาน้อยว่าเจ้าเลิกซาว่าเจ้ามาอยู่น้ำคอยนี่ว่า
เอาเบอร์มาสิโทรหา
โอ้โกยว่า เฮ้ย
ข่อยละรู้ว่าข่อยโอ้ยว่ะ
มาถามเมืองสาวลาน้อยก่อนว่าเราสิไปนำเจ้าบ่
ที่ตายนะ
บ่รู้ข่อยก็อยากให้ได้
อืม
ตายแล้ว
เมื่อวานข่อยด่าบ่
อืม
เอ้า
ได้โสก็บอกว่าเอาปากแล้วที่พูดนะ
อ่า
เพิ่นบอกว่า เห็นตู้ก้อนถ่ายคลิปออกมาบอกว่าจะให้ล่าน้อย200,000เป็นตังไทยนะเท่าไหร่กี่บาทกี่บาทของคุณนะคือสิเยอะเนาะมันว่าแล้วก็ตู้พายว่าก็จะให้เหมือนกันว่ะจะให้100,000กีบเป็นตังไทยนะกี่บาทและได้เท่าไหร่ทำไมไม่ไปเอากับตู้ก้อนหรือว่าตอนนี้ไปเอากับตู้ก้อนผมละอิจฉาจริงๆ
อืม
ถ้าเอาตู้ก้อนกับตู้พายนะบ่ได้ว่าได้ว่าเหมือนกิ่งทองใบหยกเหมือนผีเน่ากับโลงผุ
อ้าว เอา
บอกว่าเอาปากเราที่พูดนะ
อ
เหมือนโลผูกับ
ื
มาด่าเฮา
ผีเน่า
ม
บัดนี้
โอ
เหมือนผีเน่ากับโลงผุเลยถ้าเอาตู้ก้อนกับอันตู้พายนะเว้าใส่ข่อย
้
อ้าว
นะ
ปฏิสิเว้าจะเฮ็ดหยังเนาะ
ข่อยบอก เว้าใส่เฮ็ดหยังมันเดือดร้อนหยังเราบ่ได้แม่นผัวข่อยบ่ได้แม่นส่วนหยังของ
อืม แม่น
แม่นแม่นแม่น
ข่อยหั้นนะข่อยอยากให้ได้บัดนี่ก็บอกว่าเอาปากเลยที่
โอ้
เอาเลยบ่นี่ฮะ
พูดนะ
เอาเลย
เอาแหละ
เอาเลยนึกว่าลิ้นชื่อใดนี่ฮะ
ซักน้ำจิ้มเจ้าเลย
ลุยแล้วนะเป็นหยังเนาะเจ้เนาะ
โตพ่อแม่พี่น้องเลย
บ่
อืม
โดย
นะลง
เอ้าก็บ่อยากให้
มาฮอดไปที่เฮียบห้อยเด้นี่ฮะ
ตั้งใจทายคนนั้น
มันสิไปเห็นอันนั้นเนาะแบบว่า
โดยก่อนอื่นก็สบายดีซาลาน้อยเฮา
บ่แม่น
เออ
สบายดีสาว
สบายดี
เออ
พี่น้อง
ลาน้อยมื้อนี้
สบายดี
ป้องไปข่อยนึกว่าเว้าลิ้น
ก็ได้
บ่อยากให้เพิ่นอันนั้น
ว่าหัวนัวแซวกันอยู่
ทุกคน อยากให้เพิ่นระบายความในใจนะแบบมันเกี่ยวหยังหั่นนะเมื่อเฮาบ่ได้เป็นอิหยังกันหั่นนะ
มันเกี่ยวหยังคือเฮาโสดเฮาเปิดใจหา
แม่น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 
แม่นเฮาโสดแม่น
ผัว เฮาอยากได้ผู้ดีหรือผู้ชั่วก็แล้วแต่ใจเฮา
แม่น แม่นอันมันขึ้นอยู่กับเฮาแม่นความสาระน้อย
เอาสิเลือก หรือว่าสิเอาอันมีแต่หำก็เรื่องของเฮาอันนี้แนมเฮามักเว้า
บ่มีหยัง
เฮา
ง่ายๆนะ
แม่นแม่น
บ่เอากับเรื่องของเฮาเนาะ
คือมาเดือดร้อนหยังทางหนุ่มไทยแม่นบ่
อิจฉาประจักอิจฉาตุกอนกับตุพายบ่
ขอบคุณหลายๆค่ะ อันคือเพิ่นอิจฉาแล้ววะก็คือว่าอิจฉาที่ได้อันไปนั่งเฮียงอย่างนั้นอย่างนี้อิจฉายังขอบ่ได้ไปหาตู้ก็
จะยังมานั่งกับมาได้บอกว่าจิ
และพวกเจ้าเห็นบ่
เอาแล้ว
บ่แม่น
เด็กๆป่านนี้เนาะ
ที่พวกเจ้าถ่ายคลิปพวกเจ้าเห็นบ่ว่าข่อยไปนั่งกับตู้ก้อนข่อยไปหาตู้ก้อนข่อยบ่ได้ไป่เด้
แม นบ่ไปแล้วเนาะ
แม่นแม่นแม่น
บ่เคยเนาะเขา
แต่ตู้ไพ่
แม่น
แต่ว่า
มาเล่นน้ำข่อยนี่เพิ่นเอาหน่อไม้มาฝากอีหยังหั่นนะ
อันนั้นเพิ่นมาเล่นซื่อๆเพิ่นก็บ่ได้ว่าเพิ่นบ่
อันเพิ่นมาเล่นเฮาก็บ่ได้นัดเอาเพิ่นเด้
แม่น
และบาดนี้ว่า จักเพิ่นเบิ่งคลิปในสิได้เพราะว่าโทรศัพท์ข่อยมันเล่น YouTube บ่ได้นะมันเบิ่ง
โอ
YouTube บ่ได้
เพิ่นไปอาตะ
้
มันบ่รู้
ปือนี่เด้ตุพายก็ดิ
โอ
ว่าอัน้ ผู้ใดโพสต์หยังลงหั่นนะมันเข้าบ่ได้เพราะว่าโทรศัพท์กระจอกคือคนนี่แหละ
โอ้
เกี่ยวหยัง
บ่แต่ว่าเฮาก็บ่ได้เมารวมคันว่าหนุ่มไทยบ่ได้เมารวมเนาะ
แม่นแม่น
เฮาบ่ได้เมารวมเด้คันว่าหนุ่มไทย
บ่ได้มารวมเบิดเฉพาะบางคนพี่น้องเอ้ย
เฉพาะบางคนเฉพาะผู้ใจขี้ร้ายเว้า
แม่น แม่นแม่นแม่น
โดย
ง่ายๆซะ อ้าว เฒ่าก็บ่แม่นว่าเฒ่าแต่แขวเฒ่าทั้งใจพร้อม
แม่น
อ้าวคือมาเว้าใส่เฮาเนาะเฮาผู้เป็นคนดังว่าจังซั่นซะ
อ่า
แม่นแม่นแม่น
เอ อ
เอาอิจฉาบ่
เฮาผู้เป็นคนดังดังอยู่แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ใจขี้ร้ายคือเพิ่นแม่นบ่ผู้ใดโทร
แม่น
แม่น
มาเฮาก็รับ แต่ว่าให้รู้ไว้ว่า
โดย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 
โทรศัพท์เครื่องเดียว100คนโทรมาหรือว่า100คนทักเฮาก็บ่สามารถรับได้
โอ้บ่
โดย
เฮารับได้แต่แค่หนึ่งคน
เป็นร้อยบ่บ่นี่ตั้งแต่นี่มาถ่ายนี่
ก็สิเว้าร้อยเสียอันในเฟซน่ะก็เยอะแยะอัน
โอ้
โอ
ทักมานะ
จนว่าเลือกหับเอาเพิ่นบ่
ในไลน์ค่ะ
้
หรือว่าหับบ่ไหวแม่นบ่
แต่ว่าบ่แม่นเฮาก็รับทุกคนแต่ว่าเฮาก็ตอบทุกคน
แต่ จักสิไปตอบจะได้เนาะไหวเนาะ
แต่มันตอบบ่หวาดบ่ไหว
โอ
โอ
ตอบ้เล็กๆ
แม่
้
น้อยๆก็ย่าแม่นบ่
นแม่นแม่นแม่นมันหลาย
สมมุติว่าคันว่าอ้ายเพิ่น หนุ่มไทยทั้งนั้นโทรมาว่าจังซั่นซะบ่มีดอกหนุ่มลาวถ้าโทรทางไลน์บ่มีหนุ่มลาว
โอ
มีแต่หนุ่มไทย
้มาแต่ไทย
ถ้าโทรทางเฟซนั่นทั้งหนุ่มไทยและทั้งหนุ่มลาว
โอ้
อืม
30ขึ้นมาก็มี
ป๊าด
30ก็มี 32ก็มี33ก็มี35ก็มีข้อยจะเอิ้นว่าลูก
โอ
โอ
60ก็มีบ่60
้
้
เอา65มี
เอา65
65มี
ป๊า
มีแต่เฮาก็บ่ได้ว่าแบ่งชั้นวรรณะว่าเลือกคุย
โธ่ 65 โอ้
แต่ว่าให้ฮู้นำกันว่าโทรศัพท์เครื่องเดียวรับได้แค่หนึ่งคน
แม่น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 
ถ้าหมดว่าผู้หนึ่งโทรมาทางไลน์เฮาก็รับแล้วเพิ่นเปิดกล้องบัดเนี่ย
แม่น แม่นแม่น
โทรมาทีหนึ่ง1ชั่วโมง2ชั่วโมงเพิ่นจังว่าง
แม่น
ป๊าโธ่
เฮาก็บ่สามารถตอบแชทได้เด้ บางคนก็ทักเข้ามาทักไปทักมาขอโทษเด้อที่รบกวนอยู่นำผัวบ่มีตาบ่ค่อยบอกว่าโสด
แม่น โอ้
เอาแล้ว
อ้าว
โอ้
เออ
อยู่นำผัวบ่ติโอ
ซั่นเจ้าเบิ่งเฮ็ดหยังใส่ YouTube น่ะ
อ้ยู่ลำพูจะมีเวลาบ่จะใช่สิเนาะ
แม่นเออ
เจ้าเบิ่งเฮ็ดหยัง YouTube การที่ว่าชาวละน้อยว่าเปิดใจหาคู่
อ้าว
โอ
เปิดใจหา
้
แม่นเลย
คนดีว่าจังซั่นเจ้าผัวเขาบ่เอา
แม่น
คือว่าเจ้าเลิกกันกับเมียแล้วพอมาคบกันกับข่อยพอสิ ได้เข้าได้เข้าเข็มแล้วผัดว่าเมียกลับคืนมาก็บ่เอาหรือว่าเมียตายพอข่อยของเจ้าละน้อยเมียคืนมาก็บ่เอาอีกโสดนี่เอาโสด
โดยโดยโดย
100% คือข่อยโสด
โดย โสด 100%
อันนี้ข่อยโสดข่อยอยากคุยกับไผก็ได้ข่อยอยากเว้ากับไผก็ได้
แม่นแม่นแม่น แม่น
แต่ว่าถ้าเว้าซั่วเว้ามั่วเว้าหยังแบบว่าบ่ให้เกียรติข่อยข่อยก็บ่เว้านำคือกันเด้
แม่นแม่นแม่น
บ่แม่นที่ว่าเปิดใจเลยว่าอยากข่มเหงข่อยแนวใดก็ได้
โดยโดยโดย
โอ
บ่แม่น้แม่นเจ้า
โดย
โดยโดย
อยู่ประเทศเจ้าเนาะ
แม่นแม่น
เจ้าอยู่ประเทศเจ้าข่อยอยู่ประเทศข่อยข่อยกินข้าวเฮือนข่อยข่อยนอนเฮือนข่อยแต่ว่า คือมาเว้าให้กันน่ะมันโพดหนุ่มไทยหั้นนะ
แม่น แม่น
หนุ่มไทยก็บ่ได้เมารวมทั้งประเทศเด้อ
โอ
ส่วนบุคค้ลที่ใจ
แม่นแม่นมันก็เป็น
โอ้
ขี้ร้าย
นำบางบุคคลเนาะ
เป็นบางบุคคล
เนาะสารน้อย
ที่ใจขี้ร้าย
แม่น
อืมบางคนเพิ่นก็
คือแช ทมาหาข่อย
เออ
อยากกวนเฮาหั้นนะเออ
แม่นคือเว้าแบบว่า
อืม
อิจฉา คนอิจฉาคน
อิจฉาตู้ก้อนบ่หรือว่าแบบว่าบ่ให้เกียรติเฮานะเว้า
อิจฉาเนี่ยเนาะ
อ๋
ง่ายๆ
แม่นแม่นแม่น
คือสิมาเว้าใส่เพิ่นหยังเพิ่นก็กินข้าวอยู่เฮือนเพิ่น
อ
แม่น
โดย
หาเงินใช้เองเพิ่นก็บ่ได้แบมือขอหนุ่มไทยแม่นบ่
แม่นแหละ
โดยโดยแม่น
หนุ่มไทยก็บ่ได้เมารวมว่าผู้ใดแม่นบ่เฮาก็บ่ได้
แม่นแม่น
แม่น
เอ่ยชื่อ
แม่น
เพิ่นก็มาเว้าว่า
คำว่าเฮาเอ่ยชื่อน่ะอันแม่นอันเฮาก็บ่ได้เหมารวมหมดว่าซี่ซะ
แม่นแหละมาเฮาบ่ได้เมารวม
เฉพาะเป็นบางกลุ่มบางคน
แม่นแหละบางคนที่ใจขี้ร้ายเ
อืม
แม่นแม่นแม่น
ฒ่าแล้วยังเฒ่าอีก
โอ
แม่น
บ่แม่นว่าเฒ่าแล้วเฒ่าแล้วเฒ่าเลยนะบ่แม่นเฒ่าแล้วก็เฒ่าอีก
้
แม่นล่ะ
คือใจขี้ร้าย อ้าวเฮาอยู่เฮือนเฮาเฮากินเฮือนเฮาเฮาถ่ายคลิปเล่นๆหัวๆแบบว่าให้มีความสร้างสรรค์แม่นบ่ให้มีความม่วนซื่น
แม่นแม่น
แม่น
ถ้ามีคนจริงใจมาเฮาก็เอาเนาะเฮ็ดได้ซะ
นานๆๆหนุ่มไทยโทรมาอีก
คนจริงใจเฮาก็มา
โอ้ต้องบ่ได้ขาดอะไรแม่นบ่
แล้ว เออ
หนุ่มไทยโทรมาแต่ว่าบ่อยากรับ
เออเบิ่งดูทุกคน
เอาแล้ว
ป๊าด
เพิ่นสิบ่น้อยใจบ่
ให้รับจ้ะบ่
โทรศัพท์หน่วยเดียวเนาะสิรับแบบใดโอ
รับบ่ได้เด้
้
อ่า
เพิ่นสิบ่น้อยใจบ่บ่ฮับเพิ่น
ฮัลโหลค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ ค่ะ แม่นมาสี่คนน่ะก็น้องก็สิเอาเบิดสี่คนนี่แหละเพราะว่ามันบ่มีผู้เอา
ป้าทุกคนทุกคน หนุ่มไทยหนุ่มไทยโทรหาหนุ่มไทยโทรหา
ให้เอาบ่คะ
ป๊า โตทุกคนเบิ่งแหน่
หนุ่มไทยโทรมาหาแล้วพี่น้องเอ้ย
หนุ่มไทยหนุ่มไทยโทรมาอีกแล
เอ้ามาสี่คนก็เอาเบิดสี่คนนี่แหละเพราะว่า
้วเว้าบ่สุดความทุกคน
ขาดคู่เด้มันหนาวก็มันนี่เมื่อคืนนี่ก็หนาวหนาวผ้าห่มกาคนก็บ่มีตัว
อ้าว
มาเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดสนใจสาวหล่าน้อยก็ฮีบมาด่วน
ส่วนไปทางใดก็สิไปแหล้วเนาะแนวคนโสด
ซ่าและอดได้
เอา
ก็ได้มีคนส่วน
สาวละน้อยโสดทุกคน
ย่านแต่คนบ่มีคนมาชวน
แต่คนลอยก็มาหาสาวละหน่อยเลยแต่คนบ่ลอยก็
โสดโสดโสดทุกคน
ให้อยู่ให้อยู่บ่หั่นแหละ
มาเด้อไปใจลอยแล้วมาโลดทุกคน
ต้องมา ไปหาตู้ก้อนโอ้ยคันตู้ก้อนเอานะหนูสิเอาเห็ดผัวมื้อนี้เลย
อืม
ถ้าตู้ก้อนเอาหนูเด้มื้อนั้นอันที่อันบ่าวเสิร์ชโทรหาตู้ก้อนได้ให้หนูคุยนั่น เพิ่นปฏิเสธว่าบ่เอาสาวละน้อยหนูก็เลยหาผัวเนี่ยตู้ก้อนปฏิเสธ
ขี้ร้ายปานนั้นบ่ทุกคนยังปฏิเสธ
ไปหาตู้ก้อนสิออกเงินค่าสินสอดซอยบ่ ถ้าเสียให้เอาก็ต้องออกค่าสินสอดซอยตัว สิซอยหยังถ้าเอากับตู้ก้อน เว้ามูลค่ามาก่อนได้จังสิเอาถ้ามูลค่าบ่เพียงพอก็คือบ่เอาเด้ อ้าวช่วยเลือกได้เนาะ
ตู้พายังซอยไก่ของข้าบ่
อืม
ไปถ่ายคลิปกับตู้ก้อน บ่มีบุญวาสนาสิได้เฮี้ยงผลดอก
โอ้
พอเพียงแต่ตัดรูปอัน
โอ้ย
ข้างๆเพิ่นก็มีแห้งแล้ว
ถือว่าบุญหลายแล้วเนาะ
โดย
ตัวได้ขึ้นสวรรค์เลยบ่
เบิ่งอะไร จ่ายมาแม่ขาโตขาโตหลายอยู่เด้ อ้าวการที่ไปหาคนนี่บ่ได้แม่นว่าสิไปซุ่มสี่ซุ่มหาเด้ต้องมีขาโตเด้ ถ้ามีขาโตนี่สิไปให้เบิ่งเลย มาโลดหนูแฮ่งมักคนใจถ้าบ่ใจถ้าบ่ลอยนี่บ่ต้องเว้าให้หนูเสียความรู้สึกเด้อ ไปตัว ได้ค่าจ้างไผสิบ่ไปเนาะ โดย
ไม่ได้เสียหายเลย
จ่ายมาโลดจ่ายมานะมันสมกับค่าแห้ง กับค่าเสียเนื้อเสียตัวเนาะบ่ได้ไปให้เพิ่นนอนนำดอกก็คือไปถ่ายคลิปมันก็เสียแล้วเนาะบ่มีคนเอาหนูเลยเด้หนูต้องเอาตู้ก่อนเด้จักสิมีผัวนำหมู่
โอ้ย
ถ้าหนุ่มไทยใจกล้านะโอนตังมาเลยบ่ยากบัญชีหนูก็มีสิโอนมาทางเงิน
สงสัยหนุ่มไทยคนนี้นะบ่รอดทุกคน
YouTube ก็ได้
เด้
ไปตัว ลอยอยู่แล้วหนูนะถ้าบ่ลอยนะหนูบ่เปิดโตปานนี้ดอก โสดก็โสดแท้เด้หนูนี่ ไป ได้ค่าโตวันใดก็ได้บ่ได้ยากหนูบ่ได้อันซีเรียสเพราะว่าหนูโสดหนูไปได้ทุกที่ทุกทาง อะไร
หลาน้อยเมื่อแล้ว
บ่จ้ะตาน้อยบ่ได้มามื้อนี้ แฟนก็บ่ได้มาทีมอื่นมา YouTube อันด้าน คนอื่นมา
มีเวียกสิฝากบอกกับฝากข่อยก็ได้ข่อยเฮือนติดกันอยู่นี่ฮะ
บ่าวคำไพ่มา
บ้านติดกันกับสาวหลาน้อยบ่าวศิรัต
ไทยบ้านโคกมาแต่ว่าโคกเบิดบ้านบ่หรือว่ามันบ่รู้อันเนี้ย
โคกคนเดียว มื้อนี้ฮะ
สามคนนี่บ่โคเด้ออยู่น้ำเด้อพวกนี้เด้อ
บ่อยู่น้ำบ่ใครอยู่บ่อยู่บกเนาะ
แม่น
อยู่น้ำอยู่น้ำอยู่น้ำ
บ่สมเฮาอุดมสมบูรณ์นะ
จ้า
<laughs> บ่ได้แห้งกับพวกนี้เด้
จ้าค่ะ สวัสดีจ้า
นึกว่าจะแน่เนาะ
จ้า
ว่าสิฝาก
เว้าบ่ทันสุดคำทุกคนมาเบิ่งดูหนุ่ม
ถึงสาวหลาน้อยบ่ฝากจ้อย
บ่พาให้หยัง
ไทยบ่โทรมาโอ
ก็บอก
บ่
้ยทุกคน
ให้หนูไปหาตู่ก่อน
อ้าว
ต้องมีค่าจ้าง
โอ
เอา
เพิ่นเว้าว่าสิจ้างคันว่าให้ไปถ่ายคลิปกับตู้ก่อนให้ไปหนังเฮียงตู้ก่อนคัน
้
อ้าว
จ้างหนูก็ไปตัว
แม่นแล้ว
เนาะ
แม่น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 
อ้าวไผสิบ่อยากได้เงิน
แม่น
แม่นหากเพิ่นเบิ่งคือสิบ่ใจดอกเนาะเว้าซื่อๆเนาะ
มันจะเสียหายเนาะเป็นหนังเนาะ
โอ้ย
บ่ใจดอกอันนี้ฮะ
คันใจก็ วันเสาร์เห็นแบบว่าคันเพิ่นใจแท้วันเสาร์เพิ่นว่าเพิ่นสิส่งเงินมาให้
หึงเจ้า
โอ
ถ้าว่าวันเสาร์เพิ่นบ่ส่งเงินมาให้แสดงว่า
้
เพิ่นบ่ใจ
เว้าได้แค่ลมปาก
ขับเพิ่นส่งจวดมาเฮาก็ไปปรับเลย
แม่นแม่นแม่น
โอ้ยไปโลดแล้ว
เนาะยากไปซะนี่
แม่น
มาซ่อนเอาโลดชุมเจ้า
เออโทรเฮาก็ไปหับ
บ่
คันซ่อง
เอาโลดเลยนะเออ
ยาก
ได้อยากอันแบบว่าอยากแตกบึ้มๆแล้วมาโลด
แม่นแม่นแม่นบ่ยาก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 
อ๋อแม่นแม่น
เออ เออขอ
ข่อยบ่ได้มีปัญหาเพราะว่าข่อยโสดอยู่แล้วข่อยโสดข่อยร้อยอยู่แล้วบ่แม่นว่าโสดแล้วไปหานอนกับคนอื่นบ่แม่นมันบ่แม่นแนวนี้
แม่น
การที่ว่าเป็นโสดนั่น
ย่านแต่หนุ่มไทยบ่ร้อยเท่านั้นแหละ
นั่นแหละ
แม่น
ก็เลยว่าอ่ะกลับมาอีกทีมาเว้าเรื่องตู้ก้อนหั้นนะเรื่องหนุ่มไทยเพิ่นเว้า
โอ
อา
ให้หั้น้นะ เพิ่นก็กินข้าวบ้านเพิ่นนอนเฮือนเพิ่นหั้นนะ
อา
โอ
อ้าว
คือเพิ่น้บ่เคยเว้าให้หนุ่มไทยเลยเป็นหยังหนุ่มไทยจังมา อันเว้าให้เพิ่นหั้นนะหนุ่ม้
โอ
อ๋อ
ไทยก็บ่ได้หมายถึง ทุกประเทศดอกว่าหรือว่าทุกจังหวัดทุกคนหั้นนะเฉพาะผู้ที่เฒ่าแล้วเฒ่าอีก
โดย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  โดย
เฉพาะผู้ที่ คอมเมนต์มาว่าบ่ดีเนาะ
บ่ได้คอมเมนต์ใด
แม่น
โทรมาเลยบ่
เพิ่นเว้าใส่ในโทรศัพท์ข่อยใน Messenger นี่แชทมา
โอ
โอ
เดี๋ยวนี้น่ะบล็อกข่อยทิ่ม้แล้ว
โทรมาเลย
เพิ่นแชทมา
ทางข้อความ
เว้าเลย
อืมแชตมาโทรมาเลยอันนี้
เลย โอ
แชทมาแล้วมา
ฮะ
้
เว้าใส่ว่า
เว้าง่ายๆส่งเสียงมาใส่เลยเนาะมาเว้าใส่เลย
มาเว้าใส่เลยว่า
โอ้โต
คันไปหาตู้ก้อนตู้ก้อนก็จะให้200,000 200,000กีบและเป็นทางตังไทยนะกี่บาท
อืม
แต่ถ้าไปหาตู้พายก็ตู้พายก็จะให้100,000และเป็นตังไทยนะกี่บาท
โอ้
โอ
ทำไมไม่ไปหาตู้ก้อนกับตู้พาย
้ อืม
พี่คงอิจฉาตายจังสั่นจังซี่นะ
โอ
เอา
้
ถ้าล่าน้อยไปคือข่อยน่ะชื่อลาน้อยอยู่แล้วแม่นบ่บ่แม่นว่า
แม่นแล้ว
แม่น
น้อยธรรมดาคือชื่อสาวลาน้อยอยู่แล้ว
แม่นแม่นแม่น
โดย
คือว่าเดี๋ยวนี้นะเธอดังนะว่าในนี้แหละ
อ้อ
เอ้าดังกะหนูบ่ได้ได้เงินเนาะหนูก็บอกว่าหนูถ่ายคลิปก็คือถ่ายคลิปหาคนดีถ่ายคลิปอยากได้ผัวว่าง่ายๆซะว่า
แม่น แม่น แม่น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 
มันยามหนาวว่าง่ายๆ
แม่น
เออแม่นๆๆ
ไก่จะหนาวเลยวะ
บ่ได้แม่นใกล้จะหนาวแล้วฝนตก
หนาวหนาว
หนาวแล้วเดี๋ยวนี้
ซุมื้อมันก็หนาวแล้ว
หนาว
เนาะ
เนาะ
เออ
ถ้าคนบ่มีคู่นี่ถือว่าหนาวแล้วนะ
แม่น
คนบ่มีคู่นี่มันหนาว
แม่น
แม่น
ผ้าห่มกาคนก็บ่มีเพราะว่าบ่มีคนฮู้
แม่น
บ่แม่นหนาวกายนะหนาวใจแม่นบ่
ใจซื้อให้แม่นบ่ แม่นบ่
ต่อไปมันสิหนาวทั้งใจหนาวทั้งกายเลยเนาะ
ตุ้มผ้าเด้อ
แม่น
<laughs> ต่อไปมันก็สิหนาวเบิดแหละ
แม่นแท้
อืม
แล้วก็เว้าให้เพิ่นบาดนี้ฮะ
บ่ตุ้มก็ได้แล้วว่าเนาะ <laughs> ส่วนเพิ่นมันยังอ่อนอยู่
ถ้าเธอเอากับตู้ก้อนตู้ก้อนกับตู้พายนะสมกันนะวะไม่ใช่กิ่งทองใบ้หยกเด้อ
โอ อ้าว
โอ
แต่เป็นอัน้ ไม่ยังเพิ่นเว้าผีเน่ากับโลงผุ
เอาแล
เอาแล้้
ว
วมา
โอ
เว้าใส่แบบ
ชาวาแท้บัดนี้ฮะ
้เอา
นี้นะ
ซะมาเว้าแนวนี้บาดนี้
แล้วเนาะ สั่งมาเว้าแบบนี้
ข่อยว่าคือเว้าแบบนี้การที่เขาถ่ายคลิปเขาเล่นๆเฮฮาม่วนซื่นหรือว่าเขาอยากดังบ่หรือว่าสร้างคอนเทนต์มันบ่ได้เกี่ยวหยังกับเจ้าใดมันบ่ได้เกี่ยวหยังกับหนุ่มไทยเด้อข่อยสิบอกให้
แม่น
เรื่องของเขาใดอันนั้นใด
แม่นแม่นแม่น
แม่นๆ
เรื่องส่วนตัวของเพิ่น
แม่น
อ้าวเรื่องส่วนตัวของเพิ่นเพิ่นกินข้าวอยู่อันเฮือนเพิ่นเพิ่นนอนเฮือนเพิ่นบ่ได้เกี่ยวหยังกับหนุ่มไทยเลยเป็นหยังจังสิมาเว้าแบบนี้ให้เพิ่นคือ
เนาะ
ข่อยว่าอิจฉามากกว่า แล้วก็
อืม
มาเว้าให้ข่อยบัดนี้ฮะมาเว้าให้ข่อยแบบนี้หั่นอันที่ว่าเอาตู้ก้อนกับตู้พายเลย เหมือนว่าอันเอียง ผีเน่ากับโลงผุ
โอ
อ้าว
มัน สิเป็นหยังกะยาถึงว่าตู้ก้อนกับตู้พายมีแต่หำข่อยก็เอาคันข่อยมักข่อยว่าได้
้ แม่นแม่นแม่น
แม่นๆ
มันบ่ได้เกี่ยวหยังกับหนุ่มไทยเลยเพราะว่าหนุ่มไทยบ่แม่นผัวข่อยแล้วก็บ่แม่นญาติฝ่ายใดของข่อยแค่เป็น
แม่น
FC ติดตามที่ข่อยเปิดแต่ละช่องว่าข่อยโสดนะ
โดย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 
นั่นแหละ
แม่นๆๆๆ
ข่อยก็เลยแล้วก็มีอีกได้เพิ่นผู้หนึ่งนะก็ว่า ถ้าข่อยคุยกับตู้ก้อนกับตู้ไพ่เพิ่นน่ะก็สิบ่ทักหาข่อยนั่นนั่นนี่นะ
โอ
แล้วก็ข่อยว่าบ่เกี่ยวกันเด้ชีวิตของข่อยส่วนตัวของข่อย
้ ห่วงบ่หรือว่าแนวใดเนาะ
เพิ่นก็คุยกับข่อยอยู่แต่บ่แม่นผัวข่อยแล้วก็บ่ได้เคยไปนอนนำกั้น
โอ
เราฝากเงินมาให้เจ้าใช้บ่จ๊ะ
บ่ยังบ่ได้ฝาก้
โอ
เออ
บ่เป็นหยังซะเนาะนึกว่า เจ้าจะไปคุยแล้วข่อยสิบ่ฝากเงินให้เจ้าใช้
บ่
เออแบบว่า
ได้สิยัง
โอ้
มัดจำกันมีข้อมัดจำมีข้อ
แม่นๆ
แม่น
ผูกพันอ่ะนะ
ๆแม่น
ยัง
เออ
ยันว่ามี
ปัญหานึงอะนะเนาะบ่พร
แม่น
อืม
คันเพิ่น
ยัน
แม่นแม่น
ฝากเงินให้ข่อยใช้
อันนี้โทรมาลิดลานี่ห่วยมา
โอ
บ่ได้บ่ได้
ห่วงมาห้ามซ้ำเป็นลูกเป็นผัวมันก็
้ บ่ได้เนาะ
บ่ได้แล้วเว้า
บ่ได้กันว่าผู้ใดอัน
แม่นๆ
โอนเงินโอนคำมาให้เออคอยนี่มัดจำเจ้าเด้อคอยมีมันเจ้าไว้เด้อเออสาระน้อย
เออ
อืม
ข่อย
เจ้าบ่ให้ล้มกับไผเออตัวนั้นถึกสาระน้อยไปลักล้มเนี่ย
ตัวนั้นยังคืออยู่เนาะ
ห่วงได้ห้าม
แม่นๆ
นี่ได้นะห่วงได้ห้ามได้
ได้เนาะอันนี้
ๆๆ
เห็นเขาคุยไปตัวไปห้ามบ่มีผลประโยชน์เนี่ย
คือข่อยบอกว่าข่อยโสดผู้ใดโทรมา
อืม
ห่วงก้างไอ้ชื่อบ่
ข่อยก็คุยแม่นบ่
ห่วงก้างชื่อทางนี้บ่
แม่น
แม่น
ได้ผลประโยชน์ไปจากหา
ผู้ใดทักมาข่อยก็ตอบเพราะว่าข่อย
คนมาเฮ็ดเวียกงานแล้วเนาะ
แม่นๆ
โสดเด้ซะแต่ว่าข่อยสิเอาไผนั่นก็บ่รู้
แนวมันเนาะ แล้วแต่ใจเนาะ
แม่นแม่น
มันสุดที่ใจของข่อยหั้นนะมันสุดที่ข่อยว่าข่อยสิมักไผ
คะแนนมักที่ไรก็เอาเนาะทุกจำได้ก็เอา
นั่นแหละ ก็เลยมาเว้าใส่ข่อยกับตู้ก้อนกับตู้ไพ่แนวนั้นแนวนี้นะ
ความหัก
อ๋อ
เว้าแบบเสียๆหายๆหั้นนะ
ได้ได้ได้